สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถทัวร์ จากเชียงใหม่ไปนครราชสีมาหรือโคราชนะครับ เพื่อไปดูและสำรวจการแข่ง ดับเบิลยู อาร์ โอ ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีผมโป้และก็พี่ภพกำลังเดินทางไปนะครับ แล้วก็จะเจอกับพี่เล็กในตอนที่ถึงกันแล้วนะครับ เพื่อนๆรอดูกันได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงโคราชกันแล้วนะครับ เรากำลังรอพี่เล็กเพื่อที่จะไปดูที่พักกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปดูการแข่ง ดับเบิลยู อาร์ โอ กันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่พักก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปรับประทานอาหารแล้วก็ ไปดูการแข่งกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในศาลาลอยโรงอาหารของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วถ้ารับประทานกันเสร็จแล้วเราก็ จะไปดูที่พักแล้วก็ไปการแข่งกันเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมอาจารย์เล็กพรชัยนะครับ จาก Udefined วันนี้เรากลับมาที่มหาลัยนะครับ ที่มหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีซึ่งเป็นมหาลัยของผมเองนะครับ ที่ผมมาเรียนตอน ปี สี่สิบเจ็ด นะครับ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ด้านหลัง เป็นสัญลักษณ์สวยเด่นชัดนะครับ หอสุรนภาเรื่องเราเรียกสั้นๆว่าหอแห้วนะครับ แล้วก็มีป้ายสุรนารี ด้านหลังผมขยับไปนิดนึงครับ ก็จะเป็นซุ้มที่เขาจะมีกิจกรรม วิ่งมาราธอนพรุ่งนี้นะครับ ก็ภารกิจของเราของทีม Udefy ในวันนี้นะครับ ก็มีภารกิจแข่ง ดับเบิลยู อาร์ โอ นะครับ ซึ่งเราจะพาไปดูงานกันนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นรอบชิงแชมป์ประเทศละ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันศุกร์นะครับที่ สิบสาม แล้วก็วันเสาร์ที่ที่ สิบสี่ สิบห้า นะครับ ก็ปีนี้จัดที่เดอะมอลล์โคราชเป็นปีที่สองละ ก็มีน้องๆจากทั่วประเทศนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ทีมนะครับ ปีนี้นะครับทีมที่ได้อันดับหนึ่งถึงอันดับสามจะไปที่อิสเมียตุรกีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ทีมงานกับผมเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องพักผ่อนแต่งตัวอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมเข้าไปชมงานกันที่เดอะมอลล์โคราชครับ ไปดูกันครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งาน ดับเบิลยู อาร์ โอ ชิงแชมป์ประเทศไทยกันแล้วนะครับ เพื่อนๆรอไปชมบรรยากาศในงานได้เลยครับเอ่อตอนนี้ก็เป็นวันที่สามของการแข่ง ดับเบิลยู อาร์ โอ ชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วนะครับ เพื่อนๆเราไปดูบรรยากาศในงานและสัมภาษณ์ของน้องๆวันนี้ได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อน้องๆทีมอะไรกันครับ
พีพีสุประชัยครับ
ครับ เอ่อแล้วน้องๆเนี่ยมาแข่งรุ่นอายุเท่าไหร่ครับ
อ่ารุ่น senior ครับ
อ๋อ แล้วแต่ละคนนี่มาจากโรงเรียนเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โรงเรียนอะไรฮะ
คณะราษฎรครับปทุม
เออ แล้วน้องๆเนี่ยคาดหวังอะไรวันนี้บ้างครับ
เขาหวังว่าจะติดอ่า top สิบครับสามสูงเกิน
อ่า แล้วสิ่งที่เราทำได้ล่ะ
ก็น่าจะได้อยู่ครับ top สิบ
เออ แล้วต้องมารอดูคะแนนเนาะ ขอให้น้องทำสำเร็จนะครับ
ใช่ ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
น้องทีมอะไรครับ
R S K D W R Lancelot ครับ
ครับ เออแล้วน้องเนี่ยมาจากโรงเรียนอะไรฮะ
มาจากโรงเรียนสุคนธรีวิทย์ครับ
ครับ อ่า พี่ถามหน่อยว่าวันนี้เรามาแข่งรุ่นอะไรครับ
มาแข่ง senior ครับ
ครับ แล้วคิดว่าเป้าหมายของเราวันนี้จะเป็นยังไงบ้างฮะ
คิดว่าวันนี้โอเคอยู่ครับ น่าจะต้องรอรอลุ้นเอ็กต้าพรุ่งนี้
ครับ อ่า แล้วคิดว่าผลเอ็กซ์ที่มันจะออกมาเนี่ยมันมันจะเป็นยังไงบ้างอะ
ผมว่าอาจจะเอาอ่ากิจกรรม อาจจะเอาภารกิจของพวกบล็อกของแบบอ่า junior กับ elementary อาจจะเอามาเล่น
อืม ก็ขอให้สิ่งที่น้องคิดนี่มัน เป็นไปได้นะอ่ะ ขอให้ได้คะแนนพิเศษเยอะๆเลย
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
อ่าพี่ถามหน่อยพวกเราทีมอะไรกันครับ
ทีมฟิวเจอร์บอยครับ บอย
ครับแล้ว เราเนี่ยมาแข่งรุ่นอะไรกันครับ
Eliminate แล้ว Eliminator
อ๋อ Elementary นะครับโอเค
รุ่นแรก
แล้ววันนี้เนี่ยเราคาดหวังอะไรบ้างครับ
ผมไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกแต่โรงเรียนผมอะคาดหวังให้ให้ผมชนะ ไม่รู้ว่าเพราะว่าอะไร
โอเคแล้วสิ่งที่เราทำได้วันนี้ล่ะ
ไม่มีนะครับแล้วผมมา ชนไก่หัวแตกด้วยครับ
โอเค
ถังน้ำแตกด้วยครับ
อือหือเป็นหลายอย่างอะไรทีเดียวอ่ะ
ลูกลูกไก่ลูกไก่กลายเป็น เค เอฟ ซี ครับ
โอเคฮะงั้นก็ขอให้รอบหน้าเนี่ยเราไม่เหลือบั๊กอะไรเลยนะ
ครับ
โอเคฮะสู้ๆครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่าผมชื่อบนนะครับคุณครูชื่ออะไรครับ
ผู้หนึ่งครับจากโรงเรียนพระนองคำวิทยาครับ
ครับ เอ่อแล้วทีมคุณหนึ่งคือทีมอะไรครับ
เป็นเอ่อเป็นทีมแข่งขันหุ่นยนต์ระดับเอ่อมต้นและก็มปลายครับ
อ๋อระดับเอ่อ junior กับซี
junior กับ senior ใช่
อ๋อใช่ครับโอเคนะฮะแล้วก่อนที่จะมาเข้าชิงรอบชิงแชมป์ประเทศเนี่ย คุณคุณหนึ่งพาทีมผ่านมายังไงบ้างครับ
ก็ไปทำการคัดเลือกที่ ภาคอีสานครับจังหวัดสกลนครได้ลำดับที่สองครับ
อืมก็หนึ่งสองสามนี่ก็ผ่านมาได้เลยนะฮะ
ครับ
เอ่อแล้วคุณหนึ่งว่าวันเนี้ยคุณหนึ่งตั้งเป้าไว้คืออะไรเหรอครับ
ตั้งเป้าเหรอครับถ้าตั้งเป้าก็อยากให้ ประสบผลสำเร็จติดหนึ่งในสามเป็นตัวแทนประเทศไทยครับ
อืม แล้วสิ่งที่ทำได้วันนี้คิดว่ามันเป็นไปตามเป้าที่เราคาดไว้ไหมฮะ
ก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าครับ
อืมก็ต้องรอดูผลอีกทีนะฮะ
ครับ
อ่าก็ คิดว่าจะผ่านไปถึงตุรกีได้นะฮะ
ก็ ก็ก็ไม่ไม่น่าได้ครับเพราะว่าไม่ตรงตามเป้าหมาย
อ๋อ โอโอเคครับ
ครับ
แล้วอยากฝากหรือโฆษณาอะไรบ้างไหมครับอยากอย่างเช่นผู้สนับสนุนอะไรพวกนี้ฝากได้นะครับ
อ๋อไม่มีผู้สนับสนุนก็ก็เชิญชวนให้นักนักเรียนน้องๆนะครับ ที่สนใจในเรื่องหุ่นยนต์แล้วก็ ชอบคิดและชอบประดิษฐ์แล้วก็ชอบเขียนโปรแกรมก็ให้เข้ามาทำกิจกรรมนี้ให้เป็นที่เป็นประโยชน์เยอะๆครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับคุณหนุ่ม ตอนนี้การแข่ง ดับเบิลยู อาร์ โอ ชิงแชมป์ประเทศไทยก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอรถทัวร์เพื่อที่จะกลับไปเชียงใหม่กันนะครับ เจอกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ด้วยนะ